ก็สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่นกก็ จะนำเสนอวิธีการ ส่งนะคะ ภาพที่ เป็นยอดนิยมแล้วก็ขายได้ ใน แคนวา นะคะทุกคน งานใน แคนวา นะคะก็จะมีภาพ นิ่งนะคะ แบบ background นะคะแล้วก็มีภาพที่เป็น งาน พี เอ็น จี นะคะหรือภาพแบบ พื้นหลังขาวหรือภาพไดคัตนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ แคนวา เขาไม่มีให้สมัคร Contributor แล้วนะคะทุกคนก็ถูกระงับไป ส่วน Creator นะคะก็ข่าวล่าสุดคือเขางดรับแบบถาวรแล้วนะ สำหรับใครเข้าไปทันก็คือ สร้างรายได้ได้มหาศาลแน่นอนนะคะเพราะตอนนี้ ไม่รับแล้ว นะคะ ส่วนของ Contributor ยังพอมีโอกาส นะเพราะว่า แคนวา ยังไม่ได้แบบบทสรุปว่า จะยังไง นะคะเพียงแค่เขาระงับ ไปก่อนช่วงนี้นะคะทุกคน มา เราก็ ถึงแม้เขายังไม่เปิดนะคะเราก็มา ศึกษาหน้าแพลตฟอร์มเขาดูนะคะของ แคนวา นี้นะคะ ก็ดูว่างานนะคะที่เขาต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ก็ให้ทุกคน มาที่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมาที่ Photo นะ เนี่ยถ้าคุณต้องการอยากทราบว่างานแนวไหนขายดีนะคะคุณก็ มาตรงนี้เนี่ยแถบ Photo นะคะคือรูปภาพนะคะ Free Photo นะคะ Background Natural Animal Food นะคะ People แล้วก็อื่นๆนะ งานที่ขายดีนะเป็นงาน Background คุณสามารถผลิตพอร์ตของคุณเนี่ยเป็นสาย Background อย่างเดียวเลยแต่เป็น background แบบหลากหลายเข้าใจไหมคะทุกคน เดี๋ยวพี่นกจะพาคุณไปดูไอเดียกัน คุณก็เข้าไปที่ background เมื่อมาถึงนะทุกคนนะ ก็มีทั้งฟรีแล้วก็ Pro นะคะ คำว่าฟรีนี่หมายความว่า สำหรับ user ปกติที่ไม่ได้เสีย ที่ไม่ได้ชำระรายเดือนหรือเสียตังค์รายเดือนนะ คุณก็จะใช้ Pro ไม่ได้นะคะ ก็ฟรี คุณก็แค่มาติ๊กตรงนี้ถ้าคุณดาวน์โหลดได้เนี่ยหรือนำไปใช้งานใน template ได้เนี่ยคุณก็ ถือว่าภาพนั้นนำไปใช้งานได้ แต่ถ้ามันดาวน์โหลดไปไม่ได้เนี่ย ก็คือมันเป็นสำหรับบุคคลที่ชำระเงินนะวันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจว่าภาพแนวไหนเราจะขายได้ อันนี้นะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไร water color นะคะ ก็คือ water color paint background นะคะ เห็นไหม keyword เขาก็ตั้งสั้นๆแค่นี้นะคะ by Glue Art นะคะ คือแบบนี้นะคะ อันนี้คือชื่อเรื่องนะ ตั้งแค่นี้นะคะ ส่วน keyword เขาก็ใส่แค่ไม่กี่คำนะ ฉีกกฎตลาดทั่วไป ฉีกกฎสต็อกทั่วไป อย่างเช่น Adobe Stock Shutterstock นี่ต้องแบบเต็มพิกัดคือ ห้าสิบ คำหรือ ห้าสิบ keyword นะคะทุกคน เห็นไหมอืมเลื่อนต่ำลงมานะคะ More like this เผื่อคุณชอบภาพต่างๆ ที่คล้ายคลึงกันนะคะทุกคน เราสามารถนำไอเดียและภาพเหล่านี้นะคะ ไปสร้างงานของเราได้นะคะ แต่เราไม่ Copy เขานะ พี่นกไม่ได้สอนให้ Copy นะคะทุกคน ซึ่งนอกจากเราจะไม่มีไอเดียในการสรรสร้างงานหรือมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาตัวเราเองแล้วนะคะ จะทำให้เราแบบเสียนิสัยด้วยถ้าเราไป Copy เขานะคะทุกคน ทุกคนก็มาทำเป็นแบบของตัวเองนะคะ เป็นงานเป็นไอเดียของตัวเองนะ เห็นไหมว่าก็จะเป็นงานแบบว่าเป็นสีน้ำนะคะ ฉากหลังก็จะเป็นสีขาวนะทุกคนนะ เมื่อเราผลิตงานเสร็จเราก็ส่งได้ปกติ แต่ถ้าคุณส่งไม่ได้นะคะ คุณก็นำไอเดียเหล่านี้ที่ตรงนี้นะคะ ไปสมัคร Adobe Stock นะ Shutterstock เดี๋ยวพี่นกจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบสมัครเป็นสมัครได้แล้วก็สามารถส่งงานพวกนี้ลงขายได้สำหรับบุคคลที่มีความรู้พื้นฐานทางด้านกราฟิกดีไซน์นะที่ไม่ได้เป็นสายถ่ายภาพไม่ได้เป็นสายกล้องนะทุกคนนะมาแล้วก็ back กลับนะคะ ส่วนงานที่ลำดับต้นๆนี่ก็คืองานขายดีทุกคน ระบบได้ถูกถูกออกแบบมาเป็นแบบนี้นะ นี่เลยพี่นกก็จะเลื่อนให้คุณดูนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้เกิดไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ คุณก็ส่งเข้าไป แล้วก็ขาย เมื่อเราทำงานส่งตรงนี้ไม่ได้ เราก็ไปทำส่ง Shutterstock กับ Adobe Stock ก็ได้ ได้ขายแน่นอนนะคะ โอเค แล้วเราก็อยากจะไปดูแบบอื่นบ้างแนวสายธรรมชาตินะเรากด Nature เข้าไปนะคะ นี่คือแบบ แนวธรรมชาติที่เป็น background นะคะทุกคน อ่ะ ลองเข้าไปดูซิว่าเขาตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร Foreign Natural Landscape นะคะทุกคน ก็ ประมาณนี้ keyword ก็ มี Spring Forest Green Natural Life Nature Brings Season Wood Landscape Color Tone ก็จะมีสีไล่มาตั้งแต่สีเขียวเป็น number ของเขานะคะ ไล่มาจนถึงสีเขียวอ่อน แบบนี้ดี ถ้าเราอยากหา สีเขียวแบบไหนเราก็แค่กดลงไปตรงนั้นนะ แล้วก็ภาพที่ เราจะชอบหรือภาพที่คล้ายคลึงกันนั่นแหละ ที่เป็นป่าป่าเหมือนกันนั่นแหละทุกคน เมื่อคุณทราบไอเดีย ในการ ทำงาน ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นนะคะทุกคน ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยเรื่องอะไร เช่นรายได้ได้ยังไง แล้วเมื่อไหร่เขาจะเปิด เมื่อไหร่เขาจะเปิดนี้ตอบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่นกก็จะให้อาจารย์ของพี่นกเนี่ย เดี๋ยวจะตามข่าวกับอาจารย์ แล้วก็สอบถามอาจารย์ไปนะคะ ชื่อว่าอาจารย์ จอห์น จอห์นสต็อกเกอร์นะคะ ทุกคน ที่หล่อๆ แล้วก็มีหนวดนะคะ ความรู้ความสามารถเยอะนะคะ ขออนุญาตเอาชื่ออาจารย์มาไว้ใน ช่องของพี่นกแล้วกันนะคะ คนสามารถไปตามอาจารย์ได้ที่ช่องได้เลยนะคะ Facebook ก็จอห์นสต็อกเกอร์นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่นกจะ แคปเอาขึ้นได้ไหม เดี๋ยวถ้าแคปเอาขึ้นได้นะ พี่นกจะต้องขออนุญาตก่อนนะคะ เพราะว่ามีกฎหมายใหม่นะคะทุกคน อืม โอเค เมื่อคุณมาถึงตรงนี้ คุณก็ดูว่าคุณพอทำงานแนวไหนได้บ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสายสายภาพถ่ายใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ตรงเนี้ย drop down list กดลงเนี่ยทุกคน ซึ่งมันก็จะมีแบบว่ามีโปรมีฟรีนะคะ เนี่ย ให้ทุกคนดูนะ พี่นกชอบภาพถ่ายนะคะ เวลาแบบมองแล้วรู้สึกแบบ สบายสบายเหมือนเราแบบ จินตนาการว่าเราไปอยู่ณสถานที่ตรงนั้นเลยนะ ทำให้แบบจิตใจเราสงบแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะทุกคน ทุกคนลองลองแบบ ปลีกวิเวกจาก Facebook จาก ไลน์ จาก โซเชียลต่างๆนะคะ TikTok ลองมาดูภาพนิ่ง ของต่างชาติต่างประเทศเขาเขาถ่ายเขาถ่ายถ่ายมานะ ทุกคนมันน่าแบบ มันน่าดูมากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าลูกค้านะคะหรือ user ท่านใดนะนำภาพเราที่เราถ่ายเนี่ยไปใช้งานนะคะทุกคนก็จะมีใช้งานสองแบบนะถ้า user นำไปใช้งานเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้า user นั้นซื้อไปนะคะจาก Shutterstock ใช่ไหมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เหรียญนะทุกคนก็ตกราวๆเจ็ด เจ็ดถึงแปด บาทนะคะแต่ถ้ามันซื้อซ้ำได้ตลอดนะซื้อซ้ำได้ตลอดเอาเป็นว่าคุณทราบ guideline ในการผลิตงานนะคุณก็สามารถเข้ามาดูได้เลยส่วนท่านใดยังสงสัยหรือยังไม่ทราบว่าจะเดินไปทิศทางใดนะคะเชิญคุณนะคะกดไปที่ playlist ของพี่นกนะคะแล้วเลื่อนหานะคะคอร์สฟรีปีเสือ Canva สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่นกรวบรวมไว้นะข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นไว้ในนั้นนะคะเป็นคอร์สฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คุณก็เพียงแค่เห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อชีวิตคุณนะคะคุณก็แค่กดไลค์กด subscribe ให้พี่นกนะคะหรือสงสัยจุดใดก็สอบถามมาได้นะคะว่างเจอตอบทันทีถ้าไม่ว่างนะคะท้ายคลิปนะจะมี Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจให้ติดต่อนะคะหนึ่งร้อยไอเดียนะคะสร้างสร้างงานเสริมนะคะ by ครูนกนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะรักษาใจในแดนบวกนะคะโอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ